สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลยนะครับ ก่อนที่พี่ๆจะกด ซี เอฟ เข้ามาเนี่ย ขอให้พี่ๆนะครับ ศึกษารายละเอียดแล้วก็มั่นใจนะครับว่าต้องการรับไปดูแลต่อจริงๆครับ เมื่อ ซี เอฟ แล้วไม่มีการยกเลิกนะครับ เพราะว่าเป็นการปิดกั้นนะครับ โอกาสให้กับพี่ๆท่านอื่น รวมถึงทางร้านด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ มีของสวยๆมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมกันเช่นเดิม แต่ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมนะฮะ ฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันด้วยในทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันเชิญชวนเหมือนเดิมครับ ให้พี่ๆกดติดตาม Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของอัปเดตใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ สอง ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ช่องทางแรก แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค แล้วก็ช่องทางที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามนะครับ แล้วก็สั่งซื้อรวมถึงนะครับ มาพูดคุยที่สองช่องทางนี้ได้เลยครับ วันนี้จะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนบุษราคำบังกะจะดิบเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยบุษราคำบังกะจะดิบนะครับ แล้วก็ประดับเพชร สามสิบสอง เม็ด รวม สองจุดศูนย์แปด กะรัต น้ำหนักรวม หกจุดศูนย์เก้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขายเพียง ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับแหวนบุษราคำดิบ ตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนสวยประดับประดาไปด้วยเพชรนะครับ ขาวเล่นไฟตำหนิน้อย แล้วก็ตัวบุษราคำเม็ดยอดเนี่ยจะเจียระไนรูปทรงหยดน้ำนะครับ ซึ่งตัวบุตรเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ เป็นพลอยดิบน่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง แค่ตัวเรือนเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็ได้หน้าแหวนที่ใส่แล้วเห็นชัดๆ จัดเต็มแบบนี้เลย ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้เหรียญเจ้าพ่อเสือทองคำกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยนะครับ เหรียญเจ้าพ่อเสือปี สอง ห้าสามแปด นะครับ ประดับเพชร สามสิบสอง เม็ดรวม สี่สิบ ตังค์ น้ำหนักรวม สิบเจ็ดจุดห้าสาม กรัมนะครับ หรือบาทกว่าเลยนะครับ ราคาบูชาเพียง ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุ้มค่าแล้วก็น่าบูชาราคาถูกมากๆเลยนะครับ เหรียญเจ้าพ่อเสือปี สองห้าสามแปด นะครับ ก็คือจะเป็นเนื้อทองคำอยู่ในกรอบกันน้ำส่วนซุ้มนะครับ ที่ประดับประดาไปด้วยเพชร ก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟ เป็นอีกหนึ่งงานจี้บูชาที่น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง ใส่บูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายและก็พี่ผู้หญิงนะครับ ใส่บูชาเห็นชัดใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ซี เอฟ เลยครับ แหวนนพรัตน์เรือน Infinity นะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพลอยนพรัตน์เพชร หนึ่ง เม็ดขนาดประมาณ สิบ ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดห้าห้า กรัม ขนาด ห้าสิบเก้า ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท งานน่ารักครับ เป็นงานจิวเวลรี่นะครับ ที่ทำดีไซน์ออกมาเนี่ยได้ใช้งานได้แบบติดนิ้วใส่ได้ในทุกๆวันความหมายดีอีกด้วยครับ ตัวเรือนเขาจะเป็นตัวเรือนทรง Infinity นะครับ ซึ่งหมายถึงการที่เรามีกินมีใช้นะครับ มีเงินมีทองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็ยังประดับด้วยพลอยนพรัตน์ซึ่ง เอ่อ ช่วยเสริมนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้พบกับความโชคดีตลอดเวลาหน้าแหวนกำลังสวย ซี เอฟ ได้เลยครับ กำไลเพชรกลิ้งนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร เก้า เม็ด รวม แปดสิบเอ็ด ตังค์หรือตกเม็ดละประมาณ เก้า ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง แปดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานสวยนะครับ แล้วก็ราคาถูกคุ้มค่ามากๆเลย เอ่อ ชิ้นงานนะครับจะถูกประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่ ตัวเพชรขาวเล่นไฟตกเม็ดละ เก้า ตังค์นะครับ ข้างในตำหนิน้อยอยู่บนรางเลื่อนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะกลิ้งได้ไปมาเป็นอีกหนึ่งงานนะครับ กำไลจิวเวลรี่ที่น่าซื้อแล้วก็ใส่ยังไงก็น่ารักครับ ขนาดหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นข้อมือเห็นชัดแบบนี้เลย เนื่องจากว่าตัวเรือนของเขานะครับ มีคุณภาพมากนะครับ ตัวเรือนเนี่ยแน่นหนาดี ใช้ทองเยอะ ตัวล็อกนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ซื้องานจิวเวลรี่ไว้ใส่ซื้อเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เน้นความแข็งแรงแล้วก็ในส่วนของเพชร เน้นความเล่นไฟชิ้นนี้ตอบโจทย์ ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรซีกลูกโลกเรือนทองพ่นทรายนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เทคนิคการพ่นทรายนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของเอ่อเพชรนะครับ จะประดับด้วยเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับ หนึ่งเม็ด ขนาดหน้าเพชรเนี่ยวัดได้ตกประมาณ สามสิบ ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์หก กรัม ขนาด ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท น่ารักนะครับ แล้วก็ตัวเรือนแบบนี้ใส่ติดนิ้วได้เลย ชิ้นงานนะครับเป็นตัวเรือนทองทรงมอญนะครับ เรียบๆเลย เขาจะเพิ่มลูกเล่นโดยการใช้เทคนิคการพ่นทรายด้านหน้าครับ ในส่วนของเพชรซีกนะครับ ที่ประดับจะเป็นเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกได้เม็ดใหญ่แบบไม่รองซับนะครับ หน้าเพชรก็ได้ตกเม็ดละประมาณ สามสิบ ตังค์นะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แหวนตัวเรือนทรงมอญแบบนี้ใครใส่ก็ดูดี แล้วก็ดูมีเสน่ห์แปลกตา น่ามีไว้ใช้มากๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ข้อมือผีเสื้อประดับเพชรซีกงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวม หนึ่งห้าจุดแปดสาม กรัม ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นงานเก่าแท้ๆนะครับ สภาพเดิมๆเลย ชิ้นงานนะครับเป็นเรือนผีเสื้อนะครับ แล้วก็ประดับประดาไปด้วยเพชรซีก งานฝังละเอียดแน่นหนาดี แล้วก็ด้านหลังนะครับ พี่ๆจะสังเกตเลยว่าด้านหลังก็ปิดทองนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ทองเยอะนะครับ แล้วก็เป็นทองเก่า สภาพสวย สีทองเปล่งปลั่งนะครับ ช่วยขับผิว เวลาหยิบมาใช้งานนะครับ ดูโดดเด่น สวยหวาน ลงตัว พอดิบพอดี และก็ได้กลิ่นอายนะครับ ของความเก่าเนี่ย เวลาหยิบมาใช้งานรู้สึกชื่นอกชื่นใจ แล้วก็ชื่นบานในหัวใจในทุกๆครั้งแน่นอนครับ แหวนเพชรน้ำร้อยเรือนเกลียวนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ตังค์ แบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ จะเป็นเพชร จี ไอ เอ นะครับ ขนาด สิบเก้า ตังค์ น้ำร้อย หรือว่าน้ำ D Color วี วี เอส วัน นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะฮะ อีก สิบสี่ เม็ด รวม สิบ ตังค์ น้ำหนักรวม สองจุดสามสี่ กรัม ขนาด ห้าสิบหก ราคาขายเพียง สองหมื่ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะคะพี่ๆจะได้แหวนเพชรน้ำร้อย ราคาเบามากนะครับ เขาจะปริ้นใบนะครับ ออกมาเป็นใบแผ่นเล็กๆ เป็นใบเซอร์ จี ไอ เอ ของเพชรเม็ดยอด ในส่วนของตัวเรือนนะครับ สภาพดี ตัวเรือนเป็นงานจิวเวลรี่น่ารักน่ารัก ตัวก้านจะทำเป็นลายเกลียว ใส่ง่าย ใส่ติดนิ้วได้เลย ได้เพชรน้ำร้อย ในราคาเบาจริงๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวน Black Star ดิบเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วย Black Star ดิบประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ กะรัตแบ่งเป็นเพชร หก เม็ดรวม เจ็ดสิบ ตังค์ เพชร ยี่สิบแปด เม็ดนะครับ รวม หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กะรัต น้ำหนักรวม หนึ่งหกจุดเจ็ดเก้า กรัม ขนาด หกสิบห้า ราคาขายเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ดีงามมากๆ ทั้งตัวเรือน ดีไซน์ แล้วก็ราคา ราคาคุ้มค่ามากๆครับ ตัวเรือนทองหนานะครับ แล้วก็เพชรขาวเล่นไฟที่สำคัญเลย เม็ดยอดครับจะเป็น Black Star ดิบ ซึ่งเป็นแซฟไฟร์อย่างหนึ่งที่มีราคาสูงแล้วก็หายากนะครับ พี่ๆดูเหลือบสวยงามเหลือเกินนะครับ แล้วก็ได้ตัวเรือนงานจิวเวลรี่เนี่ยที่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยครับ ขนาดแหวน หกสิบห้า ต้นเอามาใส่นิ้วชี้ได้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆผู้ชายกำลังอยากได้แหวนเพชรวงใหญ่ๆหน่อยไว้ใส่ติดนิ้ว ซี เอฟ ได้เลยครับ ข้อมือพลอยรอบเรือนทองลายดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพลอยแท้หลากสีนะครับ แล้วก็เพชร แปด เม็ดรวม สิบห้า ตัง น้ำหนักรวม หนึ่งสี่จุดเก้าสอง กรัม ความยาว สิบห้าจุดแปด เซนติเมตร ราคาขายเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาท งานสวยหวานนะครับ แล้วก็สภาพดี ชิ้นงานนะครับ แต่ละ ข้อนะครับ จะทำเป็นลายดอกพิกุล แล้วก็จะประดับด้วยพลอยนะครับ หลากสีสันเลยเป็นพลอยแท้ ซึ่งถูกประดับประดา แล้วก็คั่นด้วยเพชรอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นอีกหนึ่งงานที่ถูกดีไซน์ออกมาแบบประยุกต์ทั้งงานทองนะครับ ลวดลายเดิมเลยลายดอกพิกุล แล้วก็นำดีไซน์เนี่ยออกมาในรูปแบบของงานจิวเวลรี่ ดูผสมผสานลงตัวนะครับ แล้วก็ได้สีสันเนี่ยของพลอยที่ถูกนะครับ ประดิษฐ์นะฮะออกมาได้ดูอ่อนหวานละมุนหน้ากว้างกำลังสวยใส่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่ ให้ความเมตตาละฮะแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลย มีพี่ๆหลายท่านนะครับที่ เป็นแฟนคลับนะครับ ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์จากต่างประเทศเลยนะครับ หลายท่านมากๆ ไม่ว่าจะที่อเมริกานะครับ หรือว่าทางยุโรปนะครับ หรือว่าทางเอเชียต่างๆเนี่ยแล้วก็พี่ๆให้กำลังใจมาบอกว่าถ้ากลับมาเมืองไทยก็จะมาพูดคุยนะครับ มาชมสินค้ากันที่หน้าร้านก็เรียนเชิญได้เลย วันนี้นะครับต้มกับนิก ขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย